โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Legend ยี่สิบเอ็ด ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ปั้น ไอ ดี สายฟรีให้เทพ episode ที่ หกสิบสี่ ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ในตอนนี้เนี่ยผมมองหน้าทีมผมกี่ทีเว้ยผมก็รู้สึกเหม็นกลิ่นเก่าเหม็นกลิ่นโบราณนะเพื่อน ในวันนี้ผมเนี่ยนะได้ทำการเตรียมทรัพยากรทุกอย่างที่ได้ทำการฟาร์มมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เพื่อที่จะมาลั่นในคลิปนี้เว้ยสองอย่างที่ผู้เล่นเกม LINE Rangers ควรมีนะหนึ่งเลยก็คือดวงที่ดีมากๆกับสองคือการเติมที่ถึงใจ แต่สำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยการเติมที่ถึงใจมันคงไม่มีแต่วันนี้ผมพกดวงมาเต็มกระเป๋าอ่ะ ผมKORNSUSจะทำการเอาทุกทางที่ทำให้ตั๋วของผมเนี่ยมีให้ได้มากที่สุดในคลิปนี้นะ เพราะการที่ตั๋วของผมมันมีมากก็เท่ากับว่าโอกาสในการได้ของผมเนี่ยมันมีมากกว่าเดิมเว้ยโอเคครับผมทำการกดรับทุกอย่างไอ้กอนมันเอาทุกทางว่ะเพื่อน แล้วในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาแลกกบแปดดาว hyper เพื่อไปอัพ Ranger ที่ผมกำลังจะเปิดได้ในคลิปนี้นะ โอเคครับ สำหรับทางบ้านคนไหนเนี่ยที่เล่นไอดีสายฟรีอยู่ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSหน่อยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเปิดตู้ปูนำทางให้ก่อน ผมต้องการ Ranger ตัวกับปะอย่างมากเว้ยเพราะว่ามันจะกลายเป็นตัวที่จะทำให้ทีมของผมเนี่ยยกระดับขึ้นนะ ผมเนี่ยบอกกับทางบ้านตามตรงเลย ผมปั้น Ranger ตัวนี้จนตันปลดล็อกพรสวรรค์ตัน ผมรู้สึกเลยว่า Ranger ตัวนี้มันฟอร์มจี๊ดจ๊าดมากว่ะโอ้โหและการเปิดในครั้งแรกของเรานะ แล้วในตัวหน้าตู้มาแบบนี้ ผมบอกแล้ววันนี้ผมพกดวงมาเต็มกระเป๋าไม่เก๋าหรอกแต่ขอหน่อยกระปะมา โอ้โหขอกระปะได้ช็อตเค้กโอเค กระปะ เปิดโอ้โหขอกระปะได้ขยะได้ไง เอาหน่อยเว้ยวงการเกม LINE Rangers คือผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตัวใหม่เลยนะในช่วงหลังๆอ่ะผมเห็นสายฟรีคนอื่น โดยเฉพาะไอดอลของผมในการเล่นสายฟรีอย่างพี่อาร์ตนะหูพกมาห้าตั๋วสิบตั๋วเหมือนเหมือนผมพก ruby มา เก้าพัน ruby อ่ะคือกดจิ้มเป็นลั่นตลอด แล้วทำไมสายฟรีของKORNSUSมันจะไม่ได้ฉายแสงว่าวันนี้เพื่อน โอเคKORNSUSดีวะ เปิด โอ้ยมายากลตัวตลกตัดตัว วงการเกม Ranger เขาเห็นว่าผมเป็นคนตลกขนาดนั้นเลยวะ โอ้โหอลิสคาล็อก เปิด โอ้ขอกระปะได้พิโก้ริมสระได้ไง งานนี้ผมว่าเริ่มไม่ใช่งานง่ายๆสำหรับผมแล้วว่ะ โอ้โหบาวเด็กฝึกหัด งานนี้หายจ้อยว่ะเพื่อน คือตัวแรกหน้าตู้มาซื้อใจตัวต่อไปเริ่มไม่เริ่มงอมนะในตอนนี้นะ เหลืออยู่เจ็ดสิบตั๋ว คลิปนี้ ผมว่าวงการเกม LINE Rangers ไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นกับผมว่ะ ทางบ้านน่าจะสังเกตเห็น Ranger ของทีมผมนะ มันคือ Ranger ที่รวมตัวเก่าๆเมื่อหลายเดือนที่แล้วไม่ต่ำกว่าหกเดือนน่ะมาอยู่ในทีมทั้งนั้นน่ะ เอาง่ายๆคือตัวใหม่ผมไม่ค่อยได้แสดงเลยนะในช่วงนี้นะ เพราะเปิดไม่เคยออกเลย เปิด โอ้โหซุปเปอร์เลี้ยวนาด งานนี้ไม่ใช่งานง่ายจริงว่ะ เริ่มมีอาการนะเพื่อนนะ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้จัดเลยแม้แต่สตางค์เดียวเนี่ย แต่ว่าผมใช้พละกำลังในการฟาร์มของผมค่อนข้างเยอะมากในการทำให้ดีเนี้ยมันเติบโตขึ้นมานะ แล้วการฟาร์มของผมเนี่ยผมแบบฟาร์มเดือนหนึ่งได้ตั๋วอยู่ร้อยกว่าใบได้ ruby อยู่สักห้าร้อย ruby เอามาลั่นผมก็ไม่อยากจะงอมเว้ย โอเคครับรถเข็นไก่กุ๊กกุ๊ก เปิด โอ้โห เสื้อคลุมภูตขี่หมาตัวขาประจำ วอนวงการเกม Ranger นะเว้ยเฮียวันนี้อยากกระดุยผมเลยอ่ะ ผมฟาร์มมานานอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำการแลกตั๋วก่อน เพิ่มก่อน คือในตอนเนี้ย เท่าที่ผมสังเกตนะ ตั๋ว M Point อ่ะ หรือว่าตั๋วเขาเรียกว่า ตั๋วก้นบึง คือตั๋วพวกเนี้ย ผมเห็นหลายคนลำกันแล้วได้บ่อยมาก มันเป็นตั๋วที่ขลังมากนะ สาธุ ขลังหน่อย กระปะมา สามร้อย ruby ผมเล่นเลยดีกว่าว่ะ ผมว่าใช้ตั๋วลำไปก็เท่านั้น ตู้นี้มันเอามันไม่ค่อยจะอยู่อ่ะเพื่อน เมอรี่ โอ้โหไอแดน โอ้โหเดนนิส เฮ้ย อู้เดเนียล เฮ้ยเกินไปเปล่าเพื่อน โอ้โหหัวขโมย อู้เล่นน้ำ โอ้โรบินฮูด โอ้ยกอนโดนว่ะ ไอ้พวกนี้มันเป็นแก๊งหน้าตาที่คุ้นเคยอ่ะเพื่อน วงการเกม Ranger มึงเล่นก่อนสุดแล้วว่ะ มีอาการอ่ะ ตอนนี้มือเปียกเลยอ่ะ โอ้โหกระบองเพชร เอาหน่อยดิว่ารางวัลเป็นของผู้กล้าเว้ย อย่างน้อยเนี่ย ถึงแม้ว่าคลิปนี้เนี่ย ผลประกอบการจะออกมาในรูปแบบไหนนะ แต่ว่าผมพอใจมันทั้งหมด เพราะว่าอย่างน้อยอะผมได้ทำมันเต็มที่แล้วเว้ย ผมพอใจแต่ผมแค่เสียดาย เปิด โอ้เดเนียล แม่งแสบจัดๆนะสำหรับทางด้านตู้นี้นะโอ้ย ผมว่านะถ้าตู้นี้มันพูดได้นะ มันคงจะพูดว่าเล่เข้ามาเล่เข้ามา มีเยอะหมดเยอะมีน้อยหมด มีน้อยก็หมดเหมือนกัน คือตู้นี้มันเอาสุดมันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมนะ โอ้โห มันเล่นจนตัวผมหมดเลยว่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าให้ผมยอมแพ้ตรงนี้มันก็เสียทีที่ผมเกิดมาเป็นลูกผู้ชายว่ะเพื่อน โอเค ผมว่านะเดี๋ยวผมคงจะต้องนับจำนวนกบของผมแล้วผมน่าจะต้องไปฟาร์มต่อว่ะ โอเคครับ หลังจากการคำนวณของผมนะ ก็คือในตอนนี้เนี่ย ผมไม่มีกบมากพอถึง แปดสิบ ตัวที่จะอัพ Ranger ให้ตันทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวได้นะ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนแผนคือผมเนี่ย อัพไปแค่ สอง ตัวก็พอเว้ย แล้ว สอง ตัวนั้นน่ะมันจะทำให้ผมได้ ruby ประมาณ สิบ หรือ สิบห้า ruby นี่แหละ ผมจำไม่ได้ว่าผมอัพไป สอง หรือ สาม ตัวนะ แต่ผมรู้แค่ว่า สิบห้า ruby นี้มันทำให้ ruby ของผมเนี่ยมันเกิน สองร้อย ruby ถึงแม้ว่าเราจะเกลือตัวมา แต่ผมว่ามันคงไม่มีใครเกลือสุดขนาดนั้น วงการเกม Ranger ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกเชื่อไอ้กอนดิ แล้วผมเนี่ยอยากจะได้เกียร์นายถุงมือถุงมือนายสถานีมากอะถ้าเกิดได้เกียร์ชิ้นนี้มานะลั่นเลย คือทีมผมกำลังรับสมัครเกียร์โจมตีโดนแน่นอนอย่างมหาศาล เปิด อุ้ยขวานลมในตำนาน อู้ดาบคีตันว่ะ เอาดีเฮ้ย โอ้โห เข็มขัดอมตะ โอ้เลื่อยไฟฟ้า เอาดีเพื่อน โอ้โหกำไลไข่มุกดำ โอ้กุญแจปีกนางฟ้า โอ้กูโดน ซึมว่ะเพื่อน ไอ้ดีสายฟรีผมมันไม่สร้างชื่อเลยวะ ในช่วงนี้ โอ้ไม่มีมุมเกิดแล้วอะในตอนนี้นะ โอเคครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันต่อ ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเปิดให้บริการนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆเนี่ยอย่าลืมไปเจอกันที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกัน โอเค ผมยังมีตัวนี้อยู่ ไอ้ขยะเดนจิน คือ Ranger ตัวเนี้ย ผมเห็นหลายคนเล่นเฟี้ยวนะ แต่ว่าผมสำหรับผมผมมองโบโบมันยังไงไม่รู้แต่ว่าผมเปิดได้เมื่อเดือนก่อนไง มันเป็น Ranger ที่เป็นตัว damage แล้วดีที่สุดของผมในตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวกากก่ำในสายตาผมก็ตามว่ะเพื่อน โหบทมันปูมาให้ต้องอัพมันอ่ะ เพราะทีมผมในตอนนี้มันไม่ค่อยมี damage เว้ย เมื่อก่อนนี้มันจบลีกเพชรสามเป็นอย่างต่ำช่วงนี้เหลือทองหนึ่งเองอ่ะ คือ damage ทีมผมมันหายเยอะและตัว meta ใหม่ๆ มันเข้ามาแทรกแซงนะ โอเค ผมขอทำการอัพไอเอนจินให้ตันก่อน คลิปนี้แหละรู้เรื่องอย่างน้อยทีมเราถ้าอัพตัวนี้มาเนี่ยมันก็พอมี damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ แบบชีวิตสายฟรีแม่งโคตรแสบเลยว่ะ ทางบ้านคนไหนที่เล่นสายฟรีฝากคอมเมนต์บอกผมทีดีว่าผลประกอบการของเดือนนี้มันเป็นยังไงหรือว่าเก็บ ruby เอาไว้รอเดือนธันวานะ แต่ว่าเดือนธันวาเนี่ยมันเป็นเดือนที่ผมคาดหวังเอาไว้ค่อนข้างเยอะเว้ยว่ามันจะเป็นเดือนที่ทำให้สายฟรีผมเนี่ยมันได้ปลดล็อกแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คือการปั้นไอดีสายฟรีขึ้นสู่ลีกตำนานนะผมบอกกับทางบ้านตามตรงเลยมันมีใครทำได้จริงหรือเปล่าวะคือมันแสบจนเกินไปว่ะสายฟรีนี่คือต้องดวงดีขนาดไหนแบบถ้าถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะต้องลำสองร้อย ruby และตกเกียร์แปดดาวสักอันสองอันเป็นอย่างต่ำต่อต่อเดือนนะเพื่อนถึงจะมีโอกาสได้ลุ้น สำหรับทางด้านการขึ้นลีกตำนานนะและต้องใช้ตั๋วลำ Ranger ให้ตกประจำด้วยคือใครมันจะไปดวงดีขนาดนั้นวะแต่ว่าเป้าหมายของผมในตอนนี้เนี่ยก็คือผมอยากจะทำทีมให้ขึ้นไปพิชิตลีก Master สามให้ได้ก่อนเป็นอย่างต่ำนะเพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจาก ruby หนึ่งร้อยมันจะกลายเป็นแบบสองร้อยอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่งนะมันทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้รับ Ranger ตัวเทพเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งเพราะว่าทรัพยากรของผมมันมีเยอะขึ้นเว้ยโอเคตอนนี้ผมได้ทำการเลือกถอดเป็น Ranger ตัวอัศวินออกไปแล้วก็ใส่เป็นไอเอนจินมาแทนนะ แต่ผมมองว่าทีมผมในตอนนี้มันก็ยังมันก็ยังคงขาดขาดอยู่อ่ะเพื่อนเดี๋ยวผมคงจะต้องหา collabo ในเดือนหน้ามาเสริมแกร่งทีม จริงๆอ่ะ แล้วในตอนนี้ผมเน้นไปเป็นทางด้านการอัพป้อมก่อนนะเพราะว่ายิ่งถ้าเลเวล เอช พี ป้อมของเราเนี่ยมันเยอะใช่ไหมเราจะโดนโคนี่บินดุหรือว่าโดนพวกตัวบินเนี่ยตีช้าลงค่อนข้างเยอะมากนะก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยถือว่าผลประกอบการเนี่ยมันไม่โดนใจKORNSUSเลยแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อน